ทีนี้ก่อนที่เราจะไปนะฮะไปต่อในเรื่องของอ่าอื่นๆเนี่ยนะครับผมมีอยู่ สอง ประเด็นนะฮะที่ผมอยากจะอ่าเขาเรียกว่าย้ำให้ฟังนะครับนะผมอยากจะย้ำนะฮะอีกสักครั้งนะให้เธอฟังฉันนะฮะอยากจะย้ำจนเธอนั้นเข้าใจนะครับว่า อีกนะช่างมันเถอะนะครับ คืออย่างนี้ครับ ค่า coordination number นะฮะแล้วก็ค่า เอ พี เอฟ เนี่ยจริงๆมันมีมันมีเขาเรียกว่าความผมอยากให้เราเข้าใจของมันในเชิงของแบบเป็น common sense หน่อยๆ ก็คือว่าเอาค่า เอ พี เอฟ ก่อนก็ได้นะครับ ค่า เอ พี เอฟ เนี่ยนะฮะคิดดีๆว่ามันคืออะไรใช่ไหมฮะ มันคืออัตราส่วนระหว่างปริมาตรของอะตอมต่อปริมาตรพูดง่ายคือปริมาตรทั้งหมดอะก็คือ unit cell เนอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสมมติว่าคุณเห็นเลข ศูนย์จุดเจ็ดสี่ อย่างเงี้ยเลขเนี้ย นะครับ ถามว่ามันแปลว่าอะไรดีกว่านะครับ เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ ความหมายมันก็คือว่าในผลึก เอฟ ซี ซี นะครับ มันจะมีปริมาตรที่เป็นอะตอมเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าประมาณเศษสามส่วนสี่ครับ นะอีกเศษเอ่ออีกเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยนะครับ มันจะเป็นปริมาตรของความว่างเปล่า หรือว่าผมพูดอย่างนี้ก็ได้นะว่าผลึก เอฟ ซี ซี เนี่ยนะฮะมันมีปริมาตรที่เป็นความว่างเปล่าเนี่ยประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของของของผลึกอะนะครับผมโอเคไหมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผลึก บี ซี ซี เนี่ย มันจะมีอะตอมเนี่ยนะปริมาตรอะตอมเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเป็นความว่างเปล่าประมาณสักใกล้ๆเอ่อเอ่อเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปนิดนึงอะไรเงี้ย นะครับนะเพราะนั้นอันนี้ผมอยากจะให้เราคิดในเชิงนี้มากกว่า เพราะว่ามันจะได้ make sense ว่าไม่ใช่เห็นแค่เลขแล้วก็จบ แต่ว่ามันคือว่าในหนึ่งผลึกเนี่ยมันมีปริมาตรที่เป็นอะตอมเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดค่า เอ พี เอฟ มันสูงเนี่ยมันคือผลึกที่มันมีการอัดตัวแน่น ถูกไหมฮะตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าถ้าเกิดผลึกอัดตัวแน่นแปลว่ามันก็มีความว่างเปล่าน้อย เพราะนั้นผลึก เอฟ ซี ซี นะครับหรือแม้กระทั่ง เอช ซี พี เนี่ยสังเกตว่าค่า เอ พี เอฟ เนี่ยมันสูงกว่าผลึกของ บี ซี ซี เพราะฉะนั้นมันอันนี้เพราะนั้นนี่คือความอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เอฟ ซี ซี กับ เอช ซี พี เนี่ยมันมีการอัดแน่นกว่าผลึกแบบ บี ซี ซี นะครับอันนี้คือตัวอันนี้คือ common sense หนึ่งที่ผมอยากจะให้เราได้ได้ feeling แบบนี้นะครับ อันที่สองก็คือว่า ค่าการอัดตัวเนี่ย กับค่า coordination number เนี่ยมันสัมพันธ์กันนะครับนะ พูดเอ่ออย่างนี้ครับ ผลึกนะฮะที่มันมีการอัดตัวแน่นเนี่ยนะครับมันแปลว่า อะตอมในนั้นเนี่ยมันควรจะมีเพื่อนบ้านเยอะ ถ้ามันมีเพื่อนบ้านเยอะแปลว่ามันก็เขาเรียกว่าง่ายๆคือมัน มันเป็นการเรียงตัวแบบที่มันแบบแน่นนะพูดง่ายๆนะมันอึดอัดอะถ้ามันอึดอัดแปลว่ามันอัดตัวกันแน่นนะเพราะนั้นเพื่อนบ้านมันก็จะเยอะโดยปริยายนะเพราะนั้นด้วยเหตุผลตรงนี้เนี่ยนะฮะการที่เราเห็นว่าเลข coordination number ของ เอฟ ซี ซี มันมากกว่า บี ซี ซี เนี่ย อันนี้ก็ถูกต้องเขาเรียกว่าเอ่อเป็นไปตามความคาดหมาย เพราะว่าค่า F เอ พี เอฟ ของ เอฟ ซี ซี ก็มากกว่าค่า เอ พี เอฟ ของ บี ซี ซี อะไรแบบนี้นะผมอยากให้เราได้ feeling ประมาณด้วยนะว่า มันคือทั้งสองเลขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงค่าการอัดตัวของผลึกนะครับ ทีนี้ผมบอกนิดนึงก็คือว่า ในธรรมชาติของเรานะครับ ผลึกที่อัดตัวแน่น มันมักจะเสถียร นะครับ ถ้าเกิดเราไม่พิจารณาปัจจัยอื่นๆนะฮะความอัดตัวแน่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ธรรมชาติชอบนะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ผลึก เอฟ ซี ซี เอช ซี พี และจริงแล้ว บี ซี ซี ก็ถือว่าเป็นผลึกที่อัดแน่นระดับหนึ่งเหมือนกันเนี่ยเป็นผลึกที่เห็นเยอะในธรรมชาตินะโดยเฉพาะผลึกที่วัสดุที่เป็นพวกโลหะอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า stability นะเป็นความเสถียรของมันด้วยนี่คือโครงสร้างที่ดีนะครับ อ่าอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองนะครับคืออย่างนี้ครับผมอยากจะให้เราสังเกตนิดหนึ่งว่า ตอนนี้นะครับเรามีผลึกนะครับ เอฟ ซี ซี กับ เอช ซี พี เนาะนะฮะสองผลึกนี้เนี่ยนะฮะมีค่าอ่า coordination number เนี่ยสิบสอง เท่ากันด้วย นะฮะ แล้วสองผลึกนี้เนี่ยก็มีค่า เอ พี เอฟ เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เนี่ย เท่ากันด้วย นะครับ อ่าอันนี้ผมทิ้งตรงนี้ก่อนนะทีนี้เพื่อความชัวร์นะฮะผมขอกลับไปนะฮะกลับย้อนกลับไปนิดนึงว่าถ้าผมกลับมาดูเว็บไซต์ตรงนี้นะครับผมอยากให้คุณดูนิดนึงว่า อ่า coordination number นะของผลึก เอฟ ซี ซี กับของ เอฟ ซี ซี เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นิดหนึ่งนะว่าสิบไอ้สิบสองนี่คืออะไร นะฮะ นี่อันนี้อันนี้คือ face center cubic ใช่ไหมเนี่ยหนึ่งอะตอมเนี่ยมันจะถูกล้อมรอบด้วยเพื่อนบ้านสิบสองอัน นะฮะลองมาดู เอช ซี พี สินะฮะ โอเคไหมสังเกตว่าหมายถึงว่าอันนี้แล้วแต่เรานะนะสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าคล้ายกันมากนะมันต่างกันไงวะเนี่ยนะฮะดูดูรูปนี้นะกับดูรูปนี้เนี่ยนะฮะเป็นผมผมรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยออกดูมันเหมือนกันเลยนะครับ เนาะนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คืออย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเราดูแบบนี้นะจริงๆเราดูยากนะแล้วเราแล้วตกลงเนี่ยผลึก เอฟ ซี ซี กับ เอช ซี พี เนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วแล้วทำไมมันถึงมีค่าพวกนี้ที่เท่ากันด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันต่อในสไลด์ต่อมานะครับ ทีนี้นะครับผมขอพูดอย่างนี้กันว่านะฮะสาเหตุหนึ่งนะฮะที่นะครับหรือว่าการที่นะครับค่า เอ พี เอฟ นะฮะแล้วก็ค่าเอ่อ coordination number เนี่ยนะฮะของผลึก เอฟ ซี ซี กับ เอช ซี พี ที่มันเท่ากันนะ อันนี้ไม่ได้บังเอิญนะฮะไม่ใช่บังเอิญนะฮะ มันเป็น by design นะครับเขาบอกว่า FCC กับ HCP เนี่ยจริงๆแล้วมันคือวิธีการที่เราจะแพ็คนะฮะอะไรก็ตามนะที่มันเป็นทรงกลมที่มีขนาดเท่ากันเนี่ยในกล่องนะให้มันได้ปริมาตรให้มันได้จำนวนทรงกลมที่มากที่สุด นะครับ หรือเอางี้ดีกว่านะครับสมมติว่าผมมีโจทย์แล้วกันนะผมมีผมมีลูกปิงปองนะลูกปิงปองมันเป็นทรงกลมที่ขนาดเท่ากันนะฮะ คุณอยากจะแพ็คลูกปิงปองเนี่ยใส่กล่องลูกบาศก์อะให้มันได้มากที่สุดอะนะครับแพ็คยังไงได้บ้างนะครับ เขาบอกว่ามีสองวิธีว่ะแพ็คแบบ FCC ก็ได้แพ็คแบบ HCP ก็ได้มันจะเป็นการแพ็คที่ได้จำนวนลูกปิงปองในกล่องลูกบาศก์เนี่ยสูงสุด นะเพราะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมมันถึงมีค่าพวกนี้เท่ากันเพราะว่ามันคือวิธีสองวิธีที่แพ็คได้อย่างดีที่สุด นะครับอะตอมมันคิดมาแล้วไงว่ามันควรจะแพ็คแบบนี้มันถึงจะดีสุดมันถึงจะแน่นสุดนะครับเพราะนั้นผมขอมาเขาเรียกว่ามาโชว์นิดนึงว่าเฮ้ยถ้าเราแพ็คแบบ FCC กับเราแพ็คแบบ HCP เนี่ยมันต่างกันยังไงครับนะลองมาดูที่หน้านี้ครับ นะนะเพราะนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับอะตอมก็ได้นะครับคุณคิดถึงลูกปิงปองก็ได้นะครับตัวอย่างเช่นนะครับหรือว่าลองดูอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณอยากจะแพ็คทรงกลมนะให้มันแน่นที่สุดเนี่ยอย่างแรกคือคุณต้องทำเป็นชั้นๆก่อนนะครับ ชั้นๆก็คือเวลาดูให้เป็นชั้นเอ่ออย่างตรงนี้เนี่ยแล้วก็ดูไงชั้นนะฮะแล้วก็แล้วก็เธอใช่ไหมชั้นและเธอไม่ใช่นะครับให้ดูเป็น layer นะครับเพราะนั้นผมอยากเขียนก่อนว่าอันบนสุดเนี่ยมันคือ layer ที่หนึ่งนะครับ layer หนึ่ง โอเคนะครับ layer ที่หนึ่งเนี่ยก็พูดง่ายคือคุณก็กรุณาแพ็คให้มันเขาเรียกว่าให้มันให้มันแน่นนะฮะเพราะนั้นก็ก็แพ็คแบบนี้แหละถึงจะแน่นสุดนะครับ สังเกตว่าการแพ็คแบบนี้เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมันจะเกิดลักษณะที่เป็นหกเหลี่ยมโดยปริยายนะนะคุณลองสังเกตดูสิว่าถ้าเกิดคุณต่อรูปนี้มาตรงนี้นะ ต่อตรงนี้ต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้นี่นะจริงๆแล้วมันมองเป็นหกเหลี่ยมได้นะจริงๆเพราะนั้นจริงๆแล้วการที่เราแพ็ควงกลมอันนี้ไม่ใช่ทรงกลมนะการที่เราแพ็ควงกลมให้มันแน่นที่สุดในในในพื้นที่เนี่ยจริงๆแล้วมันคือการที่เราต้องทำเป็นหกเหลี่ยม นะเพราะนั้นจริงๆแล้วหกเหลี่ยมมันเป็น pattern ที่ที่ปรากฏขึ้นอยู่แล้วนะในการทำแบบนี้นะครับ อ่าแต่อันนี้ไม่ใช่ยังไม่ใช่ประเด็นมากนะครับไอ้ก็แพ็คแบบนี้ไปนะเพราะนั้นแพ็คแบบ FCC กับแพ็คแบบ HCP ใน layer ที่หนึ่งไม่ต่างกันนะฮะอ่ะทีนี้ how about layer ที่สองบ้างเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่า layer ที่สองจริงๆแล้วอยากจะบอกว่า layer ที่สองก็ยังไม่ต่างกันอยู่ดีนะเวลาทำทำแบบนี้ก็คือว่า ให้คุณใส่อะตอมลงไปเนาะนะครับแต่ว่าทีนี้เวลาใส่อะตอมหรือลูกปิงปองก็ได้เนาะกรุณาใส่ลงไปในพื้นที่ที่มันบุ๋มลงไปใช่ไหมฮะอย่างเช่นถ้าเกิดคุณจะใส่เนี่ยคุณก็ใส่ให้มันลงตรงจุดบุ๋มของชั้นที่หนึ่ง ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำแบบนี้มันก็เป็นการแพ็คที่มันไม่แน่นที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาใส่อะตอมคุณจะใส่จุดบุ๋มตรงไหนก็ได้แหละให้มันบุ๋มลงไปถูกไหมมันถึงจะอัดกันแน่นนะครับทีนี้ layer ที่สองก็ใส่ไปแบบนี้ใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ต่างกันนะฮะระหว่าง FCC กับ HCP ยังเหมือนกันอยู่ยังทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความต่างมันจะมาอยู่ที่ layer ที่สามครับอ่า layer สามนะฮะ อ่าทีนี้ถ้าเกิดเป็นแบบ HCP เนี่ยนะครับ เวลาคุณใส่ layer ที่สามเนี่ย คุณจะใส่ layer ที่ สาม ให้ตรงกับ layer ที่หนึ่ง นะเพราะนั้นเวลาคุณใส่ก็คือคุณจะใส่อย่างเงี้ย นี่คือ layer ที่ สาม แบบนี้ ให้มันอยู่ตรงกับ สีสีน้ำเงินหรือ layer ที่หนึ่งพูดง่ายๆใส่แบบนี้เข้าไป นะครับนะ นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูเป็น สาม มิตินะครับ เราก็จะเห็นเหมือนดังรูปข้างล่างทางซ้ายแบบนี้ นะครับ นี่คือการแพ็คเขาเรียกว่าแพ็คแบบ HCP นะครับ โดยที่ให้ layer ที่ หนึ่ง กับ layer ที่สามเนี่ยมันตรงกันเห็นไหมฮะให้ สอง กับ สี่เนี่ยมันตรงกันนะครับ การแพ็คแบบนี้นะครับ ภาษานะเขาเรียกว่า A นะ B นะแล้วก็ A B ไปเรื่อยๆ sequence ครับ นะเพราะว่า หนึ่ง กับ สาม เหมือนกัน สอง กับ สี่ เหมือนกันเขาเขาเรียกว่าการใส่ A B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  อะไรนะ normal ใช่ไหมฮะ A B แบบ normal ด้วยนะฮะทีนี้นะครับก็ทำแบบนี้นะ เห็นรูปนี้นะครับ ผมว่าคุณน่าจะเริ่มคุ้นๆได้แล้วนะนะฮะสำหรับใครบางคนที่อาจจะความจำดีหน่อยพอดีหายหายไปหลายครั้งหายหายไปนานเหมือนกันใช่ไหมฮะ ลองกลับไปดูสักหน้าหนึ่งสิครับ ในสมัยโบราณที่เราคุยกัน โอ้รูปนี้ รู้สึกว่ามันคุ้นๆไหมนะครับ มันคุ้นไหมมันคุ้นเนาะ รูปนี้นะครับทางด้านขวาตรงนี้นะ กับรูปที่เราดูตรงนี้มันคือรูปเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เออ ก็เคลียร์นี่นะครับ มันคือผลึก HCP นี่หว่านะครับ อะไรนะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเหรอครับ ไม่เชื่อมาดูตรงนี้ จริงๆแล้วผมรู้ว่าคุณเชื่อนะแต่ว่าทำตัวเป็นไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วฮะไม่เชื่อผมพิสูจให้ดูได้ โดยการใช้ visualization ของผมนะครับ อันนี้ขอโชว์ไงนะฮะเพราะว่างนะก็เลยขอโชว์ โอเคนะครับ ผมจะมาที่ HCP ของผมนะครับ แล้วผมจะมาคลิกที่ layer นะครับ แล้วผมซูมเอาหน่อยนะครับ อันนี้คือชั้น A นะครับ ต่อมาคือชั้น B นะครับ ชั้น A กับชั้น B แล้วชั้นที่ สาม คือ A นะฮะ สังเกตว่าเวลาใส่เนี่ยหนึ่งกับ สาม ต้องตรงกันนะฮะ อันนี้อาจจะดูยากหน่อย แต่ว่าสีเทามันควรจะตรงกันนะฮะ สีเขียวมันก็ควรจะตรงกัน นี่คือ B นะนี่คือ A นี่คือ B นะ มันควรจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือการแพ็คแบบ A B A B เป็นการแพ็คที่แน่นที่สุดนะครับ ทีนี้ถามว่าตรงนี้ดูเป็น HCP ยังไงเนี่ยนะฮะ ให้กดที่ unit cell แล้วทำการ expand ออกบรึมโอ้โห เท่ไหมฮะ นี่ไงครับ นี่แหละคือ HCP ของเรานะฮะเพราะนั้นเวลาเราดูเนี่ยนะครับ สังเกตว่าสีมันก็จะเริ่ม make sense แล้วนะว่าเราบอกว่าสีเดียวกันก็คือชั้นที่เป็นประเภทเดียวกันนะ เพราะนั้นสีเทาก็คือชั้น A ก็ได้เนาะ สีเขียวคือชั้น B เห็นไหมสีเทากับสีเทาทั้งด้านบนกับด้านล่างมันตรงกันว่ะนะครับ มันคือการทำ A B A B ธรรมดาใช่ไหมเขาเรียกว่า A B normal นะไม่ใช่เนอะนะครับ จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่รู้จักวงนี้เราก็ได้นะฮะมันเก่ามากเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ชัวร์ๆเคลียร์ๆนะครับ อ่า อีกแบบหนึ่งคือแบบ เอฟ ซี ซี นะครับที่เรายังเหลืออีกหนึ่งอันเนาะนะครับเพราะนั้นเรามาดูข้างล่างนะครับ ทีนี้นะครับถ้าแบบ เอฟ ซี ซี เนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงก็คือว่าหรือว่ามันจะต่างจากเมื่อกี้นะครับก็คือ เวลาเราจะใส่ชั้นที่สามนะฮะเราจะไม่ใส่ชั้นที่สามเนี่ยให้ตรงกับชั้นที่หนึ่งนะครับเวลาใส่ให้ไม่ตรงนะครับคุณจะใส่แบบนี้ ใส่ที่นี่ครับ ใส่ตรงรูบุ๋มของชั้นที่สองแต่ว่าเป็นรูบุ๋มที่ไม่ตรงกับชั้นที่ไม่ตรงกับอะตอมชั้นที่หนึ่งมันคืออันนี้ครับ อันนี้ โอเคไหมครับที่เขาเขียนว่า C นั่นแหละนั่นนั่นคือ location ของการใส่แบบ เอฟ ซี ซี ชั้นที่สาม นะครับ แล้วชั้นที่สี่ต่างหากมันถึงจะตรงกับชั้นที่หนึ่ง นะครับวิธีการใส่นะเพราะนั้นตรงนี้ภาษาของเขานะเขาเรียกว่าใส่ชั้นที่หนึ่งนะ แล้วใส่ชั้นที่สองนะชั้นที่สามไม่ตรงกันเลยนะแล้วค่อยมา repeat เป็นชั้นที่สี่กับหนึ่งให้ตรงกันนะสองกับห้าตรงกันสามกับหกตรงกันไปเรื่อยๆเรียกว่า A B C A B C sequence ครับ โอเค นะครับดูจากรูปข้างล่างก็ได้นะครับก็คือชั้นที่หนึ่งนะกับชั้นที่สี่เนี่ยจะตรงกันนะ สองกับห้าเห็นไหมแล้วก็อะไรนะสามกับหกตรงกันเห็นไหมครับอันนี้คือวิธีการใส่ นะครับ แล้วผมก็บอกว่าถ้าทำแบบนี้นะฮะคุณก็จะเป็นการอัดลูกปิงปองนะฮะที่แน่นที่สุดลงไปในกล่องลูกบาศก์เหมือนกับทางด้านซ้ายค่า เอ พี เอฟ เท่ากัน coordination number เท่ากัน ข้างขวาเนี่ยนะฮะคือรูป เอฟ ซี ซี ครับมันคือผลึก เอฟ ซี ซี อ่ะเพราะนั้นผมเขียนให้ดูอีกอันหนึ่งนะผมลืมเขียนสรุปให้ว่า ผลึกตรงเนี้ย มันคือ เอช ซี พี ครับ อันเนี้ยมันคือ เอฟ ซี ซี ครับ อ่ะ ทีนี้นะครับผมบอกคุณแบบนี้เนี่ยคุณก็อาจจะเชื่อผมนะเฮ้ยอันเนี้ย เอฟ ซี ซี แต่ว่า คุณคุณคุณยังไม่ควรจะเชื่อผมเร็วเกินไปนะเพราะว่าถ้าคุณกลับไปดูรูปของคุณนะ นี่ นี่คือ เอฟ ซี ซี ของคุณ นะครับถามหน่อยว่า มันเหมือนอะไรกับตรงนี้ยังไงครับเนี่ยมันเหมือนไอ้นี้ กับ อันนี้ มันเหมือนกันยังไงผมดูยังไงก็ไม่เหมือนนะครับดูยังไงก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่นะครับนะเพราะนั้นเราควรจะเรายังอย่าเพิ่งเชื่อผมมากนะต้องสงสัยก่อนว่า อันนี้คือ เอฟ ซี ซี ยังไงเนี่ยนะครับ ผมก็เลยจะพูดให้คุณดูว่าอันเนี้ยคือ เอฟ ซี ซี นะครับโดยการที่ไปนะฮะดูในเว็บไซต์นะคุณอาจจะแบบ ผ่านไปเถอะนะไปเรื่องอื่นเถอะนะฮะเรื่องนี้มันเบื่อแล้วนะครับใจเย็น อีกนิดเดียวนะครับ เอฟ ซี ซี อยู่นี่นะครับแล้วก็เรามาที่ layer ก่อนนะครับอ่าทีนี้นะครับอันนี้คือ layer ของ เอฟ ซี ซี ใช่ไหมฮะแต่ผมกำลังจะบอกคุณว่าอ่าหมายถึงว่านี่คือ layer เพราะอะไรใช่ไหมแล้วคุณก็ดูว่าเนี่ย นี่คือนี่คือผลึก เอฟ ซี ซี ถูกไหมฮะแต่ผมกำลังจะบอกคุณว่าถ้าคุณดูแบบเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับการดูแบบ เอ บี ซี เอ บี ซี นะฮะเวลาดูคุณต้องดูแบบนี้ ต้องดูแบบนี้ แน่นะครับ มันเป็นการดูแบบเอียงคอแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูแบบเดี๋ยวผมขอไป layer ก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะ make sense ขึ้นนะครับ เวลาดูคือคุณจะต้องดูแบบนี้ครับ แบบนี้แน่นะฮะโดยที่นะครับเดี๋ยวผมเอาออกไปก่อนปึ๊บนะอันนี้คือชั้น A พอดีมันมีอยู่แค่อะตอมเดียวนะ จริงๆมันควรจะเป็นทั้งชั้นนะนะครับ แล้วสีเอ่อโอ้ยอ่าแล้วสีสีแดงนะฮะคือ B นี่คือ B นะครับ นี่คือ C นะแล้วนี่คือ A ครับ แล้วนี่คือ B ครับ แล้วนี่คือ C แล้วนี่คือ A นี่คือ B แล้วนี่คือ C นี่คือ A เห็นไหมฮะเวลาดูดูแบบนี้ มันจะเป็นการดูแบบเอียงคอดู มันต้องตะแคงดู มันไม่ได้ดูในทิศทางที่ปกติ มันดูแบบเขาเรียกว่าเอียงตัว สี่สิบห้า องศานะครับ แต่มันไม่ไม่ได้เอียง สี่สิบห้า องศา มันเป็นมุมของมันอยู่นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเทากระเทากระเทาเนี่ยคือชั้น A ทั้งคู่เลยนะ A หมดเลยนะแดงแดงแดงนี่คือ B แล้วก็ฟ้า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 คือชั้น C เห็นไหมฮะทีนี้เกิดผมทำแบบนี้เนี่ยนะฮะแล้วผมทำการขยายให้ดูปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือการดูกล่อง unit cell ในเชิงนี้มากกว่าเห็นไหมมันเหมือนเอาคุณต้องเอามุมของกล่อง unit cell ตั้งว่ะคุณถึงจะเป็นการดูผลึก เอฟ ซี ซี ที่มันเป็นการซ้อนลูกปิงปองครับ อันนี้คือสิ่งอันนี้คือความยากอย่างหนึ่งของผลึกศาสตร์หรือว่ามันเป็นความซับซ้อนอย่างหนึ่งว่าเราดูผลึกเนี่ยมันดูได้หลายแบบดูแบบเป็นชั้นๆก็ได้ แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ซี ดูแบบชั้นๆเนี่ยกรุณารู้หน่อยนะครับว่ามันไม่ได้ดูในกล่องธรรมดา มันการเป็นกล่องที่ตั้งอยู่บนมุมกล่อง แล้วสีเทาคือชั้นหนึ่งนะฮะสีแดงคืออีกหนึ่งชั้น สีน้ำเงินคืออีกหนึ่งชั้น สีเทาก็คืออีกหนึ่งชั้นเหมือนกันนะครับ โอ้โห เป็นยังไงแล้วครับ สนุกไหมฮะนะเพราะนั้นตรงเนี้ยนะครับมันเป็นผมว่ามันเป็น prelude ที่ดีนะฮะของของครั้งหน้าที่เราจะเรียนกันเรื่องของการดัชนีมิลเลอร์นะครับเพราะว่าเวลาชาวผลึกศาสตร์หรือจริงๆแล้วชาว material เนี่ยเวลาเราจะคุยกันว่าเอ้ยตกลงแล้วเนี่ยคริสตัลของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง หรือว่าจะสื่อสารกันหน่อยว่า เวลาเราจะดูคริสตัลดูแบบนี้เนี่ยมันมันมันสื่อสารกันยังไงให้คุยกันรู้เรื่องนะครับ มันจะมีภาษาหรือว่ามันมีเขาเรียกว่าดัชนีของมิลเลอร์เอาไว้คุยกันอย่างนี้แหละว่าเฮ้ยเวลาคุณดูอะตอมกรุณาดูแบบดูแบบเฉียงเฉียงแบบนี้นะมันไม่ใช่ดูในมุมปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นการสื่อสารกันที่ดีดีขึ้นนะมันอันนี้ก็จะเป็นคราวหน้านะครับ ช่วยให้เราสามารถคุยกับคนอื่นได้ชัดเจนขึ้น เป็นเรื่องดัชนีมิลเลอร์ครับผมโอเคไหมเท่ไหมฮะผมรู้สึกว่าเว็บไซต์นี้มันทำดีมากเลยนะ สนุกนะส่วนตัวเราชอบนะครับทำเป็น layer ได้นะครับ